Love scene ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะแม่
อ่ะเรา อาฉาก love scene เป็นยังไง
เอ่อ ก็อย่างน้อยรู้ว่ามีคนดูเยอะก็ดีใจค่ะ
ค่ะ
เดียได้ดูเองย้อนหลังไหมว่าเขินไหมตอนได้ดูเองในออกหน้าจอนะ
เอาจริง ๆ มันถ่ายนานจนลืมไปแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยเรา เราถ่ายแบบ หมายถึงรายละเอียดของฉากมันมีอะไรบ้าง เล่นกันไปแบบไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้ ได้ย้อนกลับไปดูก็แบบ อ๋อ เป็นอย่างงี้ เหรอ <laughs> ค่ะ
กลับมาดูจริงๆกลับมาดูใหม่ว่ามันเขินเขินจริงใช่ไหมพี่แอฟ ตอนถ่ายไม่เขิน
ตอนถ่ายเหรอ ก็ ก็เขินตามปกติ หมายถึงว่าเหมือน
อ่า
เหมือนการทำงานทั่ว ๆ ไปอะค่ะ ตอนนั้นน่ะ
แต่ในวันที่ดูสถานะมันเปลี่ยนมันเขินกว่าเดิมนิดนึงไหมครับพี่แอฟ
อืม
เออ ก็คือความรู้สึกมันก็อาจจะเปลี่ยนค่ะ ตอนกลับไปดูเพราะว่าเอาจริง
เออ
ๆ ตอนนั้นก็ ก็เหมือนเป็น เอ่อ พาร์ตเนอร์ การทำงานปกติ อืม
แต่ตอนนี้เขินกว่านิดนึง
<laughs>
มีว้าวกันไหมครับ
เออเออ
แบบว่าตกใจอุ้ยเราทำกันจนถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันนานมาก
อย่าใช้คำว่าขนาดนี้สิ มันก็ปกติของซีรีส์
ปกติของละคร
เอ อ ซึ่ง ซึ่งแอฟว่า อันนี้ต้อง พอ พอได้ย้อนกลับไปดูนะคะ รู้สึกอยากจะขอบคุณผู้จัด แล้วก็ผู้กำกับมาก ๆ เลยนะคะ พี่เขตกับพี่เพชรนะคะ ว่าเขาทำออกมาได้แบบ สำหรับแอฟนะคะ รู้สึกว่าเป็นเลิฟซีนที่ ที่มัน <tsk> มัน มัน ส น่ารัก มันซาบซึ้งค่ะ แล้วก็ภาพสวย แสงสวย ทุกอย่าง จังหวะ หรือ ไดอะลอก หรืออะไร แอฟรู้สึกว่า คือ คือต้องยอมรับว่ามันมีการปรับมาจาก จากเวอร์ชัน original ซึ่งแอฟรู้สึกว่า เฮ้ย เราปรับกันได้แบบลงตัว
จ้ะหลังจากดูคุณนนท์คุณเขามีแบบส่งมา
ค่ะ
recap ไหมครับว่าเออพี่เป็นไงบ้าง <laughs> แต่ว่ามีมี feedback ทันทีเลยไหมคะหรือว่าพี่แอฟส่งไปหาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
แซวกันเองไหมคะ
ไม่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 ได้
หรือดูได้ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ได้คอมเมนต์ <laughs>
เออเออ
แต่คนรอบตัวแซว กันถ่าย
ก็ ค่ะ ก็มีค่ะแซวเพื่อ
หนักเลยไหมครับพี่แอฟ
เออ
ก็เพื่อน เพื่อนก็แซว เพื่อนก็แซว
วันนี้ยังเขินอยู่ไหมคนรอบตัวแซวแม่
เพื่อนแซว แต่แอฟแบบ เฮ้ย บางอย่างก็คิดไปเองนะ เพราะตอนนั้นไม่ได้สนิทกัน
ยังไม่อะไรอ่
อ่า
ค่ะค่ะ
า
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
จริงๆแค่แค่นาทีแล้ว
แปลว่าเล่นเก่ง เพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนนั้นไม่ได้สนิทกัน
อ่า
เออ
<chuckles>
มันยังมีต่ออะไรอีกมากกว่านี้ไหมครับหรือว่าอันนั้นก็จิ้นแล้วครับสำหรับตัวเรา
เออมี
ต่อค่ะ เพราะฉะนั้นต้องดูต่อค่ะ
เออ
ยังมีความฟินเพิ่มเติม
<chuckles> มีค่ะ มีค่ะ มีแน่นอนค่ะ อยากให้ติดตามกันจนจบค่ะ
จ้ะ
เวลาถ่ายทำ love scene แบบเนี้ยค่ะแม่แอฟผู้กำกับเขาบีฟยังไงอะค่ะแม่แอฟ
บรีฟ ละเอียดเลยค่ะ เพราะเขารู้ว่าถ้าไม่ละเอียดเดี๋ยวแอฟไม่เล่นค่ะ <laughs>
เออ
ย้อนย้อนกลับไปพอทำไมวันนั้นพี่แอฟถึงเลือกที่จะแบบ
เล่นเอง
แสดงจริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆพี่แอฟก็มีเงื่อนไขอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ คือไม่ <tsk> อา อาจจะไม่ได้กล้าพูดว่าจะเล่น เล่นเลิฟซีนจริงไปทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็ ก็เริ่มมาตั้งแต่เรื่องที่แล้วแล้วค่ะ
ค่ะ
แอฟว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับบทว่ามันสมเหตุสมผลขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความสบายใจกับผู้เล่น
เหมือนตอนนั้นรู้
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็มีส่วน
เหมือนตอนนั้นเราก็รู้สึกสบายใจกับน้องระดับหนึ่งในในเวลานั้น
ใช่ค่ะ ใช่ คืออย่างน้อยเราต้องเชื่อมั่นว่า ว่าผู้แสดง พาร์ตเนอร์ เรามีความเป็นมืออาชีพ แล้วเราก็ happy ในการทำงานร่วมกันค่ะ
แอฟมีมิติเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อะ อะไรนะคะ
เรื่อง love scene มากมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
limit
อย่างที่บอกค่ะ ก็คงดูตามความเหมาะสมว่า ว่าในบทมัน มันขนาด หมายถึงว่ามันมีความจำเป็นอะ ถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นจำเป็นก็ ก็อาจ หรือว่าทำไปแล้วไม่ได้มีความหมาย ก็อาจจะไม่ทำ แต่อย่างเรื่องเนี้ยมัน มันเป็นเรื่องรักโดยตรงเลยอะค่ะ แล้วก็การ หมายถึง love scene ของพระเอกนางเอกครั้งแรกมันก็เหมือนเป็นปมทำให้ผูกมาในการดำเนินเรื่องต่อ ๆ มาด้วยอะ
กี่ take คะแม่วันนั้น
คะ
กี่ take คะ
โอ๊ยระดับนี้แล้ว
จำไม่ได้
นานแล้วเนาะมันนานแล้วใช่
แต่
ระดับ
ไหม
อันนี้ไม่นาน
ระดับนี้คือจำไม่ได้
เออ
แต่อันนี้ไม่นานครับถ่ายแบบคู่ครับเปิดก่อนคู่แรกเลยสำหรับวาเลนไทน์
เออ
วาเลนไทน์
โพรโมตละครไง
อ่าใช่เหรอแม่
ใช่
เออ
เออ
ใช่ก็
เอาเป็นยังไงบ้างได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความแบบน่าลงน่ารักอะไร
ใช่ โพรโมตละครสิไม่เชื่อเหรอ
รู้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออ
อืม โพรโมตละครค่ะ
เออ
คนจะได้ไปดูซีรีส์กันเยอะ ๆค่ะ
แต่เราตั้งใจเปิดก่อนเลยเหรอครับ
ก่อน ก่อน ค ก่อนอะไรล่ะ?
วันวาเลนไทน์ครับ
อ๋อ ก่อน ก่อนวาเลนไทน์ เดี๋ยววาเลนไทน์อาจจะมีอีกก็ได้
ว้า
เออมันเป็นมันเป็น
วันวาเลนไทน์ต้องโปรโมทละครอีกไหมคะหรือว่าหรือว่าโปรโมทชีวิตจริงอ่า
โพรโมตค่ะ เพราะว่าละครจะ on air ไปถึงช่วงวาเลนไทน์เลยค่ะ
อ๋อแล้วถ่ายแบบอันนี้มันเป็น concept อะไรครับมันดูเหมือนดูเหมือนแบบเออ
คอนเซปต์อะไร ก็ ก็ concept ตามซีรีส์เลย
อ๋อ
เออ
งานคู่จะงานคู่จะมีอะไรออกมาอีกไหมคะ
อืม
ก็เถอะ
งาน
วิว วิวนี่ดูกันหรือเปล่าคะ?
ยังไม่ได้ดูแต่ว่าดูแบบ recap นิดๆหน่อยๆ
ดูย้อนหลังได้นะคะทางวิวค่ะ
ดูที่พี่แอฟลงเนี่ยแหละครับ
ไม่เอาสิ อย่าดูในไอจีสิให้ไปให้ไปดูในวิวค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะไปดู อ่ะพี่แอฟครับขอถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับที่หมอดูทัก
<chuckles>
อืม
นนกุลบอกว่าเร็วไปสำหรับเรารู้สึกยังไงบ้างครับเพราะเราเป็นคนโดนทักเลยว่า
แต่งงาน
ต้องรีบแต่งเดือนเมษาเพราะมันดวงมันจะได้หนุน
อ่า
เหมือนดวงน้องนนท์เขามีมีแบบ
กันอะไรอย่างเงี้ย ที่หมด
แนวอะไร
ทัก ทักว่าต้องแต่งเมษาเหรอคะ?
ประมาณนั้นใช่ไหมที่ใน
เดือนเมษาครับหมอช้างทักว่า
เดือนเมษาเออ
อ๋อ
ต้องรีบแต่งภายในเมษาปีนี้ดวงดวงมันจะดีขึ้น
ใช่เหรอ อาจารย์ช้างทักแบบนี้เหรอ?
ใช่ครับนนกุลตอบไปแล้ว
<laughs> อ๋อ ค่ะ
ไม่พี่แอฟรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ามัน
โดนทักไงอ่า
อืม
คือถ้าทักว่าอะไรที่เป็นเรื่องดี ๆ รับไว้ก่อนหมดเลยค่ะ รู้สึกแบบ
เออ
อะไรดี ๆ ขอรับไว้ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ
แต่กับพี่แอฟเองความรู้สึกไงบ้างแบบ เฮ้ยอยู่คู่กันแล้วมันดวงมันหนุนนำไหมหรือว่าแบบอะไรสำหรับตัวพี่แอฟเอง
ใช่ค่ะ ก็ ก็รู้สึกดีค่ะว่า ตอนนี้ทุกอย่างมันก็ไปได้ดีค่ะ
แล้วตัวพี่แอฟมองเรื่องแต่งงานยังไงบ้างตัวพี่แอฟเองถ้าเกิดมีหมอดูทักขนาดนี้
จริง ๆ แล้วเคยพูดมาตลอดว่า ไม่ ไม่ได้เคยปิดกั้นเรื่องนี้ แต่ แต่สุดท้ายแล้วมันจะยังไง มันก็คงต้องดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ
แต่สำหรับเมษานี่มันกระชั้นชิดไปเนาะพี่แอฟเนาะ
มันเร็ว เร็วมาก
มันแบบมันเกินไปไหมหรือว่า
อันนี้ไม่ต้องตอบก็รู้มั้ง <laughs>
แสดงว่าไม่น่าเป็นไปได้ใช่ไหมคะ
เออ
อืม อไม่
ที่จะ
ไม่ค่ะ ไม่ ค่ะ
เพราะว่าดวงมันมีทุกปีใช่ไหมพี่แอฟ
ไม่แต่ง
ใช่ใช่ค่ะใช่
ปีไหนก็ได้ปีหน้าจะดีกว่า
ใช่มันอาจจะเป็นเรื่องดี
อ่าดูช่วง
ๆ เรื่องอื่นก็ได้
แล้วสถานะอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเขาก็ว่าเออเมื่อไหร่มันจะขยับขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยนนกุลก็ฝากมาถามพี่แอฟด้วย
ว่าจริงเหรอ
ไม่นะ อันนี้เขาต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะไม่ใช่แอฟค่ะ <chuckles>
อ๋อเออเขาบอกว่าฝากพี่ๆถามด้วยครับ
เออ
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าเป็นอย่างนี้มันก็โอเคแล้วครับพี่แอฟ
เขาก็เรียกคู่รักที่สี่
ใช่ใช่เพราะว่าเราเป็นคู่รักทรงอิทธิพล
แอฟ อ่า แอฟ
ในโลกโซเชียลครับขึ้น
อ่า
อ๋อ อา อันนี้อธิบายได้
เออ
อา <chuckles> คืออันเนี้ยได้ ได้คุย มีโอกาสได้คุยกันค่ะ เขาก็บอกว่า <tsk> คือเขาหมายถึงว่า ใครสะดวกเรียกอะไรเขาก็ไม่ขัดค่ะ
จ้ะ ใช
ก็ ก็เรียกได้หมดค่ะ
่
ไม่งั้นแบบเดี๋ยวคนก็จะเหมือน question ว่า เอ๊ะ ทำไมเรียกอันนี้ไม่ได้ เรียกอันนั้นไม่ได้ จริง ๆ แล้วก็คือ คืออะไรที่ทุกคนมีความสุขก็ ก็ได้หมดค่ะ เท่านั้นเอง
อ่าแต่แค่เราสองคนยังแบบมีมีของเราอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ก็เดี๋ยว อ่า มีอะไรอัปเดตอีกทีหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
แต่พี่แอฟก็ไม่ติดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถ้าจะเรียก
ไม่ไม่ติดอะไรเลยค่ะ ถ้าแฮปปีกัน แอฟก็แฮปปีค่ะ
จริงๆตอนเนี้ยความรู้สึกมันขยับขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วอะคะจากวันแรกที่แบบอ่ะคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างมันดีขึ้นค่ะ คือจะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องอะไร ความสุข ความสบายใจ ทุกอย่างมัน มันมีแต่มากขึ้น สบายใจก็สบายใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราคุยเราปรึกษากันได้ทุกเรื่องแบบทุกมิติเลย เรารู้สึกว่า เออ เราคับข้องใจตรงไหน สงสัยตรงไหน เรา เราคุยกันได้แบบเปิดใจ อันเนี้ยมันจือ จุดที่ ที่สบายใจขึ้นมากจริง ๆ แล้วเราพอมาถึงจุดนี้เรารู้สึกว่า ความสบายใจมัน มันมีค่ามากค่ะ
จ้ะ
แสดงว่าเรื่องสถานะก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ตอบดี เดี๋ยวรอดู
ไม่รีบ
ค่ะ
มาเล่น TikTok เหรอครับ
ค่ะ
คะ
มาเล่น TikTok แล้วเหรอครับ
เออเล่น TikTok เออเขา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 รอ
ไม่จะเป็นดาว TikTok แล้วเหรอ
featuring รอ collab อยู่
เออ เขารอ collab กับพี่แอฟอยู่
มือ มือใหม่มากค่ะ ช่วยให้กำลังใจแอฟหน่อยได้ไหมคะ <chuckles>
ต้องให้คน train ค่ะเพราะว่ารายนั้นเขาแบบว่าเล่นทุกวันเขาแบบว่ามีคอนมีคอนเทนต์ตลอดเวลา
เออ เออ
ก็เนี่ยแหละค่ะ อยากได้ follower เพิ่ม เป็นกำลังใจ ค่ะ
เราต้องลงคลิปคู่ค่ะพี่แอฟ
เนอะเออ เออเออต้องลงคลิปคู่
เออ
เหรอ
พี่ เออนี่มาเลยรับรองร้านแตกสามล้านวิว แล้วก็ร้านแตกมาเลย
ให้ให้กำลังใจงานเดี่ยวก่อนได้ไหมล่ะ
อ่าพี่แอฟอยากลองเปิดเองก่อนใช่ไหม
อ่า
ใช่ๆ
แล้วปรึกษาเขาไหมคะว่าต้องเล่นยังไง
ค่ะ
อ่าอ่า
เออ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนนี้ลอง ลองทำไปก่อน
อ่า
อืม
แต่สำหรับคนที่ลุ้นคอนเทนต์คู่ก็เดี๋ยวใจเย็นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ ก็ไม่แน่ค่ะ
อ่า
เอออ่ะโอเค
โอเคยังโอเคขอบคุณค่ะ
แต่เขาไม่ได้ จะบอกว่านนท์ไม่ได้บิวใช่ไหมให้เล่นหรือว่าพี่แอฟอยากเล่นเองครับสำหรับ
<chuckles>
TikTok
อ๋อ เขา บิลด์ มาตั้งแต่
ตั้งแต่แรก
ปีกว่า สอง ปีที่ถ่ายละครแล้วค่ะ
เอ อ
ตอนนั้นก็ฟังแล้วก็เฉย ๆ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยากเล่นเอง
อ่ะต้องย้อน
อ่า
ใจอ่อนละ
ต้องถามว่าเพราะอะไรถึงยอมใจอ่อนเล่นเออทำไมถึงอยากจังหวะที่เล่นหรือว่ารู้สึกว่ามันยังไง
เออ ปีกว่าเลยนะ
เออ จริง ๆ อะ ปีใหม่ก็เกี่ยวนะคะ หมาย หมายถึงว่าการเริ่มต้นปีใหม่ เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราก็แค่มานั่งคิดแบบง่าย ๆ เองอะค่ะว่า เอ๊ะ ยังมีอะไรรุ ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ทำ แล้วก็ TikTok นี่ก็เป็นแค่เรื่องเล็ก ๆ หนึ่งในนั้นที่เรารู้สึกว่า ตั้งตัวนานเหลือเกิน รู้สึกแบบ เอ๊ะ จะทำ จะทำยังไงดี จะทำรูปแบบไหนดี ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว คิด ๆ อยู่นั่นรู้สึกว่า เออ ทำ ๆ ไปเลยไม่เป็นไรหรอก
ไปเถอะ
ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งท่าขนาดนั้นก็ได้ อะไรเงี้ยค่ะ
พี่แอฟไลฟ์พี่แอฟทำแต่งหน้าก็มีคนดูแล้ว
อ๋อ เหรอๆ
จริงๆ เชื่อหนู
นี
หนูยอด follow หกร้อย
่ <chuckles>
จะบอกให้เชื่อ โอเคไหม
ได้ครับพี่แอฟขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
ไปแนะนำเขาเฉยเลย
มาฟอลโลว์ด้วยนะ
ได้แม่
<chuckles> ขอบคุณนะคะ